สวัสดีค่ะ จากบริษัทบ้านระเบียงขาวจำกัดค่ะ วันนี้มีคีย์แพงๆอยู่อันนึงค่ะ จะมาบอกนะคะ ก็คือว่าทำไมปัญหาการก่อสร้างล่าช้าที่ทุกคนได้ยินตลอดเวลาเลยค่ะ เราก็จะกลัวมากเวลาไม่ว่าจะสร้างบ้านจะก่อสร้างนะคะ จริงๆมันมีคีย์หลักค่ะ อยู่แค่ไม่กี่ข้อเองค่ะว่าทำไมคุณถึงเอ่อได้ยินมาตลอดว่าการก่อสร้างมันล่าช้า การก่อสร้างมันไม่ได้คุณภาพ แต่วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของการก่อสร้างล่าช้าก่อน มันมีปัจจัยค่ะ ที่เราสามารถจะบอกคุณได้ แล้วถ้าคุณเคลียร์ปัญหาเหล่านั้นได้ การก่อสร้างมันจะไม่ล่าช้าเลยนะคะ อันแรกเลยค่ะที่ เราจะคุยกันนะคะ ก็คือ การก่อสร้างนะคะ ล่าช้าเกิดจากอะไรนะคะ อันแรกเลยค่ะ ก็คือทีมงาน จะบอกว่าทีมงานอย่างเช่น วันนี้เรามีสองทีมนะคะ มีผู้รับเหมากับบริษัทรับสร้างบ้านละกันนะคะ ทีนี้คุณเลือกทีมงานแบบไหนมา อย่างวันนี้คุณชอบเอ่อ ผู้รับเหมาท้องถิ่นนะคะ ที่สนิทกันคุยกันง่ายอ่ะรู้จักกันมาก่อน แต่วันนี้ก็อาจจะมีคนงานอยู่ห้าคนทำบ้านทั้งหลัง วันแรกที่คือคุยสัญญากันเขาอาจจะบอกว่ามีสิบคนยี่สิบคน พอถึงเวลาเขาจริงๆเขาอาจจะมีแค่สามคนห้าคน แล้วเชื่อได้เลยค่ะว่าถ้าสมมุติว่าผู้รับเหมาท้องถิ่นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีทีมเอ่อไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะมาร่นระยะเวลาการก่อสร้าง หรือว่ามีเครนหรือว่ามีอะไรที่จะมาร่นระยะเวลาการก่อสร้างให้คุณ ดังนั้นเนี่ยค่ะ ปัญหาทีมงานเป็นอันดับแรกเลยอันเอ่อในเรื่องของทีมงานเนี่ยทีมงานไม่ได้คุณภาพหมายความว่า จำนวนคนอาจจะไม่ได้นะคะหรือว่าเวลาคนเวลาเทศกาลจะเห็นได้เลยว่าคนงานต้องหยุดเป็นระยะเวลานานๆ แล้วอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จะช่วยร่นระยะเวลาก็ไม่มีถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเนี่ยทำให้งานของคุณเนี่ยต้องสะดุดแล้วก็ล่าช้าแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเซ็นสัญญาบอกเลยค่ะ มีคนงานกี่คนใช้ช่างกี่ชุด แต่ละชุดเป็นยังไงแล้วจะต่องานกันยังไง ไม่ใช่เออว่ามีคนงานบอกมีคนงานอยู่สิบคนอะเขาจริงๆสามคนมาผูกฐานรากอยู่อะไรอย่างนี้มันไม่ทันแน่ๆอยู่แล้วถ้าจังหวะนั้นเกิดสมมุติว่าเริ่มงานแล้วเป็นอย่างนั้นคุณยังไหวตัวทันนะคะ คุณอาจจะเปลี่ยนหรือคุยกับเขาก่อนได้เลย อีกอันหนึ่งก็คือใช้ทีมงานชุดเดียวกันทำทุกขั้นตอนการก่อสร้าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นบริษัทรับสร้างบ้านหรือผู้รับเหมาที่เขามืออาชีพจริงๆนะคะ เขาก็จะแยกทีมงานโครงสร้าง ทีมงานกระเบื้อง ไฟฝ้านะคะ ระบบประปาไฟฟ้าเขาแยกกันหมดเพื่ออะไรคะ เพื่อเวลาเขารันงานค่ะ เวลาเขารันงานเนี่ยเขาสามารถที่จะรันงานต่อกันโดย อย่างยกตัวอย่างเช่น โครงสร้างมีเวลาให้หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวงานโครงหลังคาจะเข้าเลยนะ เขาจะมีแผนรันงานแบบนี้เลยค่ะ มันทำให้ช่างโครงสร้างก็ต้องถูกกดดันโดยแผนงาน เพื่องานโครงสร้างเขาจะเข้าแล้ว เอ่องานเอ่องานหลังคาเขาจะเข้าแล้ว งานโครงสร้างก็ต้องเสร็จ ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะ run งานต่อกัน ถ้าผู้รับเหมาที่คุณใช้เขาใช้ช่างชุดเดิมทำทุก item ทำทุก process เขาทำคนเดียวช้าคนเดียวผิดคนเดียว ไม่มีใครไปเร่งเขาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการใช้ชุด ทีมงานเดียวกันทำทุกขั้นตอนเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆทีมที่คุณจะมีก็คือหนึ่งงานเข็มคุณต้องมีแล้วถูกไหมคะสองงานโครงสร้างโครงสร้างอันได้แก่คานเสา นะคะสามก็คืองานโครงหลังคาถ้าคุณใช้เหล็กคุณก็ต้องเอาช่างชุดเหล็กมาทำโดยส่วนตัวเคยใช้ช่างโครงสร้างทำหลังคาถามว่าทำได้ไหมเขาก็ทำได้ค่ะ แต่ถ้าเขาไม่ได้เก่งงานเชื่อม โครงหลังคาคุณก็จะเชื่อมแบบ ไม่สวยแล้วก็ไม่ได้คุณภาพเท่าไหร่ การตัดเหล็กการใช้เหล็กการประหยัดเหล็กให้คุณมันจะน้อยหรือคุณแก้ปัญหาโดยใช้ โดยใช้ truss ก็ได้ นะโดยส่วนตัวเคยใช้ทั้งแบบโครงสร้างไปทำหลังคากับใช้ทีมเหล็กมาทำหลังคา ถามว่าผลงานต่างกันไหมต่างกันค่ะทีมเหล็กเขาก็จะค่อนข้างแม่นในการเชื่อมวัดระยะการตัดนะคะ เพราะฉะนั้นทีมงานแต่ช่างชุดที่เอามาเนี่ยก็สำคัญดังนั้นถ้าคุณใช้เอ่อถ้าถ้าผู้รับเหมาหรือบริษัทรับสร้างบ้านของคุณเนี่ยเขาใช้ทีมงานที่แยก นะคะโดยสามารถจัดสัดส่วนได้ก็จะถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ ข้อต่อไปค่ะเรื่องการสรุปเรื่องวัสดุก่อสร้างอันนี้อาจจะไม่ใช่ทีมงานละ อาจจะเป็นที่ตัวตัวคุณด้วยนะคะอันแรกเนี่ยการเปลี่ยนวัสดุไม่ยอมสรุปหมายความว่า ช่างก็ทำงานณวันที่สัญญามันมีสเปคอยู่แล้วถูกต้องไหมคะแต่เวลาที่คุณทำงานไปเรื่อยๆเกิดคุณไปเดินเล่นโฮมโปรไทยวัสดุหรือคุณไปเจอ material อะไรที่สวยๆแล้วคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงและไม่ตัดสินใจ งานก็จะสะดุดซึ่งเป็นปัญหาหลักเลยนะคะอันนี้จะบอกเลยว่าบางทีเนี่ยรอกระเบื้องอยู่กล่องนึงเนี่ยนานมากรอสุขภัณฑ์เพื่อมาติดตั้งก็นานมากบางทีชอบรุ่นนี้มากเลยแต่ว่าต้องรอสองเดือน บางที process เอ่ออลูมิเนียมบางทีเราเปลี่ยนอลูมิเนียมอย่างสมมติทอสเทมนะคะเขาก็จะมี process การผลิตของเขา lead time อยู่ยี่สิบสองวันอยู่ดีๆคุณก่อสร้างไปแล้วระยะหนึ่งคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นทอสเทมอันนี้คุณต้องรอละ การก่อสร้างมันก็จะช้าละเพราะฉะนั้นการสรุปวัสดุตั้งแต่แรกเป็นสิ่งสำคัญนะคะหรือคุณสรุปตั้งแต่ตอนทำสัญญาหรือก็เป็นสิ่งสำคัญอันนั้นดีที่สุดเลยแล้วคุณไม่เปลี่ยนเลยตามระยะทางเพราะฉะนั้นมันก็จะ control ระยะเวลาการก่อสร้างได้ หรือถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนจริงๆนะคะเราจะมีตัวอย่างอย่างเช่นงานกระเบื้องคุณควรจะเปลี่ยนตั้งแต่เออคุณควรจะคิดสรุปตั้งแต่พอเริ่มก่อปั๊บคุณคิดเรื่องกระเบื้องเลย หรือคุณมีงานก่อแล้วคุณคิดเรื่องสุขภัณฑ์เลยคุณต้องสรุปคุณต้องไปซื้อมาละ หรือบางทีเนี่ยผู้รับเหมาหรือรับสร้างบริษัทรับสร้างบ้านบอกให้คุณเป็นคนจัดหากระเบื้องสุขภัณฑ์เองแบบนี้คุณต้องรีบหาเลยนะคะหรือถ้าคุณไม่หาแล้วคุณให้เขาหาแล้วเปลี่ยนตามสเปคเลยนั่นก็ดีเขาก็จะไปวาง planning ของเขามาได้นะคะ ต่อไปพวกงานประตูภายใน part จับพองานฉาบขึ้นคุณต้องเลือกเลยคุณต้องสรุปเลยนะคะหรือว่าเป็นงานสีงานสีปุ๊บ งานฉาบปั๊บคุณต้องสรุปสีเลย จะให้สถาปนิกหรือคุณจะเลือกสีก็ไปเลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีข้อมูลเกี่ยวกับ งานสีมาบอกอีกด้วย ว่าเวลาเลือกสีไปเลือกยังไงนะคะ ข้อสาม งานแก้ไข แก้ไขงานเยอะหมายความว่า มันก็จะไปสัมพันธ์กับข้อแรกคือสมมุติว่าถ้าทีมงานไม่ได้คุณภาพ คุณต้องมีงานแก้ มันก็จะเสียเวลานะคะ แล้วบางทีบริษัทรับสร้างบ้านหรือผู้รับเหมาเขาจะบอกว่าระยะเวลาการปรับหรือระยะเวลางานก่อสร้างไม่รวมงานแก้ก็มี เพราะเขาถือว่าปริมาณงานเขาเสร็จแล้ว งานแก้ไม่นับ ดังนั้นคุณควรจะตรวจนะคะ ตรวจงานก่อนส่งมอบให้เรียบร้อย หรือระหว่างระหว่างงานก่อสร้างคุณเข้าไปดูเลย เกิดมันไม่ถูกใจ มันไม่ถูกสเปค คุณแก้นะตอนนั้น เคยเจอลูกค้าบางรายมีปัญหาเรื่องอย่างสมมุติเช่น อยากจะแก้งานเสาหรืองาน พื้น แต่ไปบอกตอนที่ปูกระเบื้องเสร็จแล้วแบบนี้ค่ะ มันไม่สามารถย้อนกลับไปแก้งานนั้นๆได้ มันก็จะทำให้ งานเนี่ยล่าช้า แล้วก็จบจบหรือส่งมอบบ้านกันไม่ลงตัวนะคะ ก็จะเป็นปัญหาอีก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการแก้ไขโดยผู้รับเหมาตรวจตอนส่งงวดตรวจเลยค่ะว่าเราต้องการให้เขาแก้ไขแบบไหนนะคะ แต่ถ้ามันเป็นงานแก้ไขนะคะ แบบที่สี่คือลูกค้าแหละ วันนี้สมมุติว่าวันนี้เราเราสรุปกันที่แปลนสัญญาเรียบร้อยแล้ว เกิดวันนี้เราเข้าไปทำงานจริง ไปดูแล้วอยากจะทุบผนังอันนี้ อยากจะรื้อผนังอันนี้ อันนั้นปัญหาและทำให้งานเนี่ยมันล่าช้า คำว่างานล่าช้าบางทีเนี่ย มันเกิดได้หลายปัจจัยอย่างที่บอกนะคะ สมมุติว่าเราไปแก้แบบระหว่างทาง ย้ายย้ายเอ่อบางทีไปดูแล้วย้ายสุขภัณฑ์ การย้ายสุขภัณฑ์หนึ่งครั้งโดยที่เขา calling เอ่อตัวท่อน้ำไว้แล้วเนี่ยค่ะ แล้วเราไปย้ายเนี่ยเขาก็จะต้องเริ่มใหม่ทำใหม่ มันก็เสียเวลาอีกถูกต้องไหมคะ ดังนั้นควรจะสรุปแบบให้เรียบร้อยก่อนทำสัญญานะคะ ข้อห้าค่ะ การชำระงวดเป็นปัจจัยเหมือนกัน เนื่องจากว่า บางทีส่งงานงานแล้วตรวจงานอีกเจ็ดวัน บางบางที ลูกค้าบางรายมี consult ส่งงานเสร็จ consult อีกเจ็ดวัน consult มาตรวจ พอ consult ตรวจเสร็จกว่าจะส่งงวดลูกค้ารอไปอีกเจ็ดวัน อีกเจ็ดวันลูกค้าโอน หายไปเป็นเดือนแล้วถูกไหมคะ ตรวจงวดรอบหนึ่ง ดังนั้นการชำระงวดให้ตรงก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่เป็นหน้าที่ของลูกค้าที่จะมีพึงมีต่อผู้รับเหมาเหมือนกัน กรณีใช้สินเชื่อบางทีแบงค์นะคะโอนเงินให้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็ต้องมาโอนเงินให้กับทีมผู้รับเหมาต่อถูกต้องไหมคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ บางทีได้เงินงวดจากเอ่อจาก แบงค์แล้วเนี่ยกว่าจะโอนไปถึงผู้รับเหมาใช้เวลานาน งานเขาก็สะดุดเหมือนกัน บางทีเนี่ยเอ่อผู้รับเหมาเนี่ยเขาก็จะ plan เงินของเขาไว้ตามงวดนะคะ ทีนี้ถ้าเราไปสะดุดปุ๊บแล้วเราจะให้งานเราเร็วด้วยเนี่ย บางทีก็ต้องสัมพันธ์กันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นการชำระงวดก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ ข้อหก การเอาชุดงานตกแต่งเข้าบางคนพองาน โครงสร้างสถาปัตย์เสร็จแล้วเร่งและเหลืออีกนิดนึงจะส่งมอบอยู่แล้ว เอางาน interior เข้ามาเลย ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นคะ มันบางทีมันต้องเป็นงานแก้งานเพิ่มของงานโครงเอ่องานสถาปัตย์ มันก็จะทำให้งานช้าเข้าไปอีก ดังนั้นจริงๆแล้วควรให้งานทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ จะต้องเอางานตกแต่งภายในเข้า ก็ขอให้พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่ใกล้เคียงที่สุด นะคะ แต่ก็ควรจะส่งมอบงานกับ ทางทีมสถาปัตย์ก่อนหมายความว่า อย่างสมมุติตรงนี้ยังเก็บสีไม่เรียบร้อย แต่คุณมองแล้วว่าถ้าเกิดเก็บสียังไงก็ต้องมี interior มาติดอยู่ดี คุณมองแล้วถ้าโอเคแล้วคุณส่งงานกับเขาก่อน ห้องนี้สมมุติคุณตีเป็นห้อง ห้องนี้เนี่ยสามารถเอา interior เข้าได้ ถูกต้องไหมคะ interior เข้าได้คุณก็สามารถที่จะส่งงานห้องนั้นๆก่อน แล้วเอา interior เข้าห้องนั้นก่อนก็ได้ มันก็จะทำให้งานของคุณง่ายขึ้น smooth ขึ้นนะคะ คร่าวๆแค่นี้เองค่ะ หก หัวข้อที่ มันจะช่วยให้คุณค่ะทำงานแล้วทำงานก่อสร้างแล้วไม่เบื่อกับงานก่อสร้าง แต่ทั้ง หก ข้อนี้มันก็จะสัมพันธ์ กันทั้งหมดโดยตั้งแต่เริ่มการเลือกผู้รับเหมาและบริษัทรับสร้างบ้าน ซึ่งเราเคยสอนไปแล้วนะคะ ว่าก่อนที่จะไปเลือกผู้รับเหมาหรือเลือกรับสร้างบ้านคุณต้องดูอะไรบ้างนะคะ คุณไปย้อนดูเอา สมมุติว่าวันนี้คุณเลือกแล้ว แล้วคุณจัดการ หก ข้อนี้ได้ งานก่อสร้างมันจะไม่น่ากลัวอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าถ้าคุณจัดการมันทั้ง หก ข้อนี้อย่างเรียบร้อย มันจะไม่เกิดการล่าช้า และก็จะไม่เกิดการทะเลาะกันระหว่างผู้รับเหมาและลูกค้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ข้อมูลเบื้องต้นเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะมาพูดในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสเปค หรือว่าจะเป็นงานเอ่อ ให้ได้คุณภาพหรือไม่ได้คุณภาพยังไงนะคะเดี๋ยวจะมาบอกกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ